เออสูงปีนองไตเมืองไต,งตปัดปืนฮาปุ่น่าวันสองวันนี่ก็อะไรหันข่าวดีหลีแค่โคก็โลโลหลีเจียบใส่ก็โลโลหลีวนกวัางจ้มจุ่มหลายจุ่มหนึ่งก็โลโลเฮ็ดสังลาเนี่ยสังว่า กุญหลงไตในจุมเมรพีพีมีออกอ่อไปวนดีเจ็ดจังเนือปีน้องคนเมืองไตเขาและอ่าเฮ็ดจอมอันเขาลัดนั่นไหนปวดห้องก็ดตีเสื้อสายเย็นเจอและอ่าเปิ้นก็เตียมทางเล็กไตเป็นด่นนันนหยวันเมื่อแน่แนพุงตะโกตับซึกไตอ่ไม่ยันพีพีอาเซียแอดก็เปิ้นทางเล็กเปิน้น อ่ำไหวกาขันสังอําด้วยขลามาันเขาห้องอุบะมานเขาอุบมือ่อะไรก็อุบบอลองอุบเก,ก้าก้างอุปบป้าจช่ไหมใต้ในของตอนห้องอุ้ยปอกอืมมีขี้เสือเทียนเงี้ยเลนกว่าเมื่อกี้เราหลายเย่ดอำนาจดีลาเซลนั่นอุบสังกันโอ้โหมดีนมาพร้อมกันในแรงรากามาอ่าต่าเจ็ดชิปลำหนึ่งนั่นคาฮิโนนั่นอ่าซ้ำแทงเงินหลายปากล้านเงี้ยนั่นอันนี้เหลายจอยเขานั่นอ่ารองนั่นเส กวยกามาวันเหมือนนี่เปิ้ลกาอุบกันดังเกาค่างดีลาเซลอ๋อดีดีคุณหมิงอันลองลาเซลฮวชื่อเกาค่างออกถอยบั้นในเขาก,าก,ก,ก็จี้สั่งมาจังนั้นกับในเกาค่างอะไรถอยบันถอยบั้นอ่ะกับในเขาอุบบันลองสั่งหลายเนี่ยก็ได้มีแผนว่าเออสุกอยู่จอมเยอะน้ำมาเจ้านั่นแหละน้ำเดือดสีปอเจ้านั่นแหละเนี่ยเขาได้เจ้าอ,อยู่จอมเตียนนาตี โคเขียวอยู่นั่นนางหื้อโพดอะไรติ๊กกันผิดกันอันนี่เป็นแผนเบิ่ดอันนี่ล้วนอ่น16 20ข,ขบก่ตะตวยออกเพราะว่าเพราะว่าฮู้ลองตางมันดีๆเพราะว่าวนแลตวยขาวตวยงาดีๆอันนั ERP ก็ไอไลอคอผู้คันปากน r p ก็ฮู้อยู่นี่ว่าฮู้วันตังเอานี่ว่าฮู้วันตางเซ้จึงสู่ซหางหนไว้่เพิ่นนี่มาพืชเฮา อ่าสูสมพัดพืชไปสูสมพึ่งกล่สูสมไผ่ละสูดถอยป้านี่ยังกวนก็แถมแล่เจ้านั่นเป็นนาทีสูรู้ปห้องสูเฮกังแล่ในนาตีกวนเมืองปห้องรู้นาตีสูในยามลาดรู้เราซื้อก็ยามลาดรู้ว่าเป็นนาตีสูในอ่าตาปห้องในเขาเดี๋ยวบุ่นพันอ่างะวันเมือนในแห่งจะสวดถอยมันถอยมันเปิดในพวกเป็นใต้ในสูหรือหรือพออันนนหนาดินกวนเมืองหล่าสูปะองสูกวนกวนเนี่ยหมนจะว่าอําจะว่าเปิ้จังอย่างสูนะเปิ้จังอาจัางอันสูเฮมัน อันชูเฮ็ดเนีมันรีดอกเบอร์นะอ่าสมมาให้ดอกเฮาอ่าไปลองเจ้าไหนเห็นคนมึงปั่นแห้งสวนเบอร์หล่าเบอร์ป้องสวนไหนเอาจร้าบุญเป็นใจโคนไรหรอกอืมด้วยตังเฮ็ดได้ตังหลาดเนี่ยม burn, ันมันเปลืองกันเออกูร okay. ู้ว่าเขาก็ลาเด๋อรู้มือว่ามึงซื้อนี่ก็ลาด๋อหัมือวันสองมือป่วนมาป่นมาหนึ่งวงในกอหญ้าลาดรู้ว่าปัดเยอะก็กอดตังตังซึ้อเขาก็กอดตังตังไก่ก็ขันก็ดีก็ดตังอะไรเนี่ยคนลงคอยยามาลาดเหนือเนี่ยนั่นอ่าเฮ็ดสังเขากูจึงช่ำ จึงเสาะห,อ,าหอเสาะลาไว้เฮี่นนั่นหลายไเวลาเขาซั่มบนเขาซั่มหาลองมุ่นเมต,ต่เด็กเขาหากันอ่าหนังหือ้อเป็นนึ่หนึงนห่งเจ้าเลียวเด่นเฮี้งเยอะนั่นจอดซึกพ่อหมู่โอ้แต่สีก้อยกะคำเอาค่ะอืมในจุ้มเนี่ยได้ผีๆหน่เขาว่าโปลาซีเหมือนกันเนี่ยเขาก็ยำลาดเอาจอชึกมือจอดชึกกะห่มย่ำขอนั่นมือป่วนมาหลายปีอ่ะอ่าเฮ็ดสังลาเนี่ยเขาในเฮ็ดตัด,ดไปมากมีเขาเวย้ย พวกเฮ็ดตาโป้ม <It> ีวงกลมลงใต้ในคำคำลยคำลยตกอยู่จังไหนเหรออ่าทำด้วยขล่าปกคนเมืองปองปองครังครั้งกัดตกย้อนกว่าอย่างเขาก็เขาสบายเป็นใจโค้ดไลน์นี่ไงล่ะปกคนเมืองปองครังครังอ่ากัดเลยซ้ำโป้ถังเทอมก็เลยก็อ่ากัดหยอนมากิ้งกลางกิ้งเหงว่าเป็นใจโคลายพอเป็นใจโคลายก็ลืมฮอลิบกวนอันมี อันเป๊เขาอะไรอ่ะกวนอันก้นเมืองอ่ะกวนอันมีกองมีกังอ่ะกวนเทาก้นเก่ะอ่าก้นโปเตียมเปียบอ่ะมายางไทยอ่ะด้วยขนาดนั้นอันไหนหนาไรเฮ็ดายเฮ็ดเย็นมึกมาโดดเจือคืออันนี้เป็นรองต้ดีเขาหมีบเงี้ยนให้กวนเขาไปเขาถึงมาเอาวานเอาเมืองเขาหรอพกมอเห็ดจัอไหนพวกเขาเอาวันเอาเมืองคขาถวยเขาหรอเออเมืองใต้หรอเป็นนาดีเขาเขาลัไม so ่ร ah, ู้พวกก้นพวกมันหลับด yeah, ้วยเป็นกุ้หลวงเลยมันก็้องอื่นน้ำลายโผลน้ำลายอะไรก็ขึ้นอื่นขึ้นก็เออ อ่าเป็นกุหลงหนึงก่อหรือเหมือนกันก็ลาดว่าคือล่ะอ่าใหญ่เอ๋ก็หูหมาเป้งกันบ้าก็หูหมาเป้งกันในวันเหมือนใน้ปีนหื้อไมล่ะเปิ้นเปิ้นเทนังเขาเหมือนหื้อเปิ้นเทนังเขาว่ามุมมาล่ะเดี๋ขี้เดียวตั้มตันน่ะบนโป๊กขึ้นก็ล่ะบนเยื่อนั่ะในในเขาในออกมาดีสูงหลายเลยครบจะเลยความจะเนเ่ยจะออกมาดีเปิ่นในเปิ้นนี่สูบเป็นเขาวตู้เขาวปลอมนะเปิ่นออกมาเนี่ยจุ่มสูบก็รัหลายหลายมันจะเป็นเขาวตู้เขาวปลอมเลยเปิ้นใส่เนื้อสูบสูมจังเนื้ เป็นสังลาเนี่ยเป็นย้อนบัขนขนวข่มฮัตตึก้าเนี่ยเดะเขาก็ให้สังไรถอยในเฮียงก้นงามกันหน้าเนี่เขาก็มู่อันเดะก้อยกะเฮียงพอตึกใตหรืไปให้เดียนใส่เดียนใส่ต่างแล้วเอาโคมาตวงในมาเอาโคสูแลไอ้เราอะไรอันเนี่ยอันเนี่ยอันนี้นนนนเป็นปืนทา้งให้ลงในจุ่มสูแลยเป็นเป็นลอกลายเดียนชูวัวน,น,นะมันมาแล้มันหมาแล้มันเจ้าอ่ากวอยกะกวนมือเดะ คู you know, ye, ่หันตาแจงเลี้ยงหรี่ว่าเมืองไตปอดห่องนายเขาคมิตรอยู่เว้าซึ้งก็เขียวนะเขาได้บอกในพี่น้องคนเมืองไต่ังเซงว่าเฮ้สนาเบินมีปูตั้งฮะปลองก็มีป์แอบกางก็มีให้ดาวปีใหญ่เขาเจ้าถอยดีๆบ่ได้ยวบ้งพวกกันหนายก็หัวรู้อันเป็นใจเขาถอยเลยวั็นเฮียงล่ะเปืนไอเอาเมื่อเขาหน่าเอาเมื่อเขาเพลินเป็นหน่าวันหน้าไปอดห่องเนี่ยผมกึศชังไม่ได้เลยท่านอินเงีอ่าเลยมาถอยขึ้นวันให้อยู่วันให้เมื่อวานไม่ได้เลยผมยุ่ก่อนปืนเนี่ยครับว่าอยู่ปอดปอดกลางอะไรปอดจานี่เนนาาปลลองงกข้ด อาะเป็นจังไหน่ะเพื่อใครวาหีโม่ฐานหินไหนวะเนี่ยดีบมอฐานหินนั่นดีเนี่ยพีพีก็กุุบกลับไปไหนเป็นมานเป็นมานเขาได้อู่บันตั้งมาไหนตั้งอย่างเขาได้อู่บันไว้รองอย่างที่เขากล่อมหูจอมอะนรได้กล้วยกาอันชุ่มในเป็นไตลุ่มลุ่มอ่ะบนเมื่อนั่อันไหนหนาเพราะเหตุการณ์นัเบป็นอันไหนละเดียนเบือนเดียนเบือนลาสู่เบืนจังสู่ในย้อนย้อนบอว่าสู่ฮะสู่พัดไทยต่อเบือนสู่ไทยต่อไต่ดินกคนเมืองจังสู่ไอเอสพีพีเลยเปิ่นเป็นเธอโค้ดได้หรอเปิ่นหันตั้งเหต เขาสมัยบิ๊มเนี่ยนก้นก้นเมืองเด็กถิ่งก้นก้นเมืองเจ้คือเจ้าเก่าขึ้นมาเออเจ้าลายแก่หมดละไรก็ป่อปืนออกมาถอยถอยถอยแบบเคยมีที่อยู่ก็มันถอยเป็นร้อยว่ะก็มันาลอยเจ้าถอยว่ะก็มาเก่ากลางเจ้าถอยว่ะเห็นดิถอยถอยใส่กี้อาลาล่ะนะอ่าปองเหมือนน้ำดีขึ้นอางเง้มึงถามเมื่อไหร่สมัยร้านมาเมวันเมื่อวันชื่นมาหนอเมื่อวันได้ก้อนขอหอมโยมบางกองมื่อว่ามึงชื่นมื่อวันอันวันวันเกิดตับงสิบจึงใต้หูนั่น แต่เฮ็ดก่เฮ็ดใหญ่ย่ำย่ำมากกุ้งมาเนอปังนในะวตรียมปิ้งไว้เหรอกุ้หลายมีเป็นหลายเหงียนเออบุญมาสองปากสูมีปากสูก็เอากัดแถมาเทสองสามปากกันตาบแล้วจะถอยมานี้ยังเออเพราะเฮ็ดน่ะเฮ็ดแต่บุญตราไต่เด้เพราะนั่นเฮ็ดจะคือไต่ต่บุญจะคือไต่เด้ในมันใจรู้บ้างเหมือนไนเออถอยบัณถอยบัณฑ์ชุมที่มีที่อยู่ชุนีว่าพืชป้อนจานมาด้วยแหลมยุก่อพวกก็อลาดได้ผมรอนผมร้อนพี่ดีบอกนะเหมือนน้องคาดเลน้องว่าคาเดร์วมาพืชป้อนจานไหนก็มาเตะลูกอืมผมไม่าถึงพี่น้องว่า พวกเนื้จุเมียผีผีในร้านเนี่ยก็เหมือนเหมือนกุก้นภูเมียไงร้านยุ่มได้ค่ะเขาลัดเนะี่ยเขาลัดเคโกนเคโหเคตัวกับวันแล้ววันนั้นก็มันมันมันปูนพอดีปูนดาไต,ตสังคาได้คายุมย่มยามาจรืงนั้นแนะ่ะเขาเฮ็ดสังวันเมือ่อไหร่เขาจะเฮ็ดสังปูนปูนดาคือไตอย่างอิตเขาวิ่มมออได้มั่วไตพิวไตไงลายเฮ็ดเขาเนะี่ยปูนดาเขาวนได้นะเปินในใูนได้แค่ภาวะขาหมูปอปลายวนเขาได้ก็ขาหันขาหันเขาเฮ็ดโดนดาไตสังพอปิูนไ่้ถอยบันพอไตมาพืชมาพืชหรือพอจันนิดนี้ อ่าตังวนเขาดีเตสชูเลาวุนปลอจ้านกะเขดังวัตหองเออดีเดรันป้อเหมือนไหนเอากว่ารโทษตับขึ้นน่ะเออบ่าบ่นอุบสชูไบ่นบ่เปียใุ่ z สั่งถอยเออเขบ่บอมาว่าปียใุสั่งถอยปียใุนั้นมันใครมึงตเอ่ะมันเอาเบืองใต้กับจียงไปเนั่นน่ะเออเื้อนั้นอมอื่นเอาคือคือ่อนในอุ้มคือเรื่อว่าคือเรียกเตอุ้มอมอื่นค่เคือใหญ่เลยมัน่ะอันั้นแหละปดวูแหลมยิ่งกว่าเปิุมก